สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับ เมื่อวานทำใบงานเรื่องประโยคสามัญ ง่ายไหมครับ เข้าใจไหมลูก ถ้าเข้าใจแล้ววันนี้นะครับ มาต่อที่ประโยครวมนะ ประโยครวมมีใจความทั้งหมดกี่แบบลูก กี่แบบครับ 3 แบบแบบนี้เองนะครับ 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 แบบคล้อยตาม แบบคล้อยตามจะมีตัวเชื่อมหรือคำเชื่อมนะครับ คือและ นะจะเชื่อมด้วยคำว่าและนะเพราะต้องคล้อยตามกันก็ต้องและไป ฉันและเธอ พ่อและแม่นะครับอ่ะต่อไปแบบขัดแย้ง แบบขัดแย้งจะเชื่อมด้วยคำว่า แต่ แต่ฉันจะกินข้าว แต่เธอจะกินขนม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปแบบที่ 3 เลือกเอานะครับ ให้เลือกเอา หรือจะเรียกเต็มๆว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ จะเชื่อมด้วยคำว่า หรือ หรือนะครับ เหตุผลนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องเรียกประโยคชนิดนี้ว่าประโยครวม เหตุผลก็คือมันนะครับ มันมีการกระทำ มีการกระทำมีการเนาะ การ กระทำ สองอย่าง ใน ประโยคเดียวกัน เดี๋ยวไม่เชื่อเราลองไปดูกันในประโยคเดียวกัน ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ เริ่มที่ประโยครวมแบบที่ 1 คือคล้อยตาม เห็นไหมเมื่อสักครู่คุณครูบอกว่ามีและเป็นตัวเชื่อมใช่ไหมมาดูสิครับว่ามัน ทำสองอย่างจริงไหมมาดูประโยคที่ 1 พ่อไปตลาดและแม่ก็จะไปด้วย เชื่อมด้วยคำว่า และใช่ไหมเชื่อมด้วยคำว่าและถูกต้องนะครับ ประโยคนี้พ่อก็ไปตลาด แม่ก็จะไปด้วย ก็คือแม่ก็จะไปตลาดนั่นแหละ ก็คือทำกี่อย่างครับสองอย่างนั่นเอง โอเค ขออภัยนะครับยังสไลด์เดิมยังไม่จบเนาะต่อไปแม่ครัวหั่นผัก และปรุงอาหารอย่างสุดฝีมือ เห็นไหม มีการกระทำกี่อย่าง สองอย่างเหมือนกัน เห็นไหมครับ ทั้งสองประโยคทำ สองอย่างนะครับ มีคำว่าและเป็นตัวเชื่อมนะครับ และเป็นตัวเชื่อมเนาะ เราก็เรียกประโยครวมชนิดนี้ว่าประโยครวมแบบคล้อยตามนี่นะครับอ่ะผ่านแล้วประโยคคล้อยตามนะ ไปดูประโยคชนิดที่2ครับ ประโยครวมชนิดที่2นะ ประโยครวมแบบอะไรครับ ขัดแย้งนะครับ มีคำว่าแต่เป็นตัวเชื่อมนะครับ ขัดแย้งมาดูตัวอย่างสิประโยคที่1บอกว่าโนรีเรียนเก่งแต่ชอบแกล้งเพื่อน เห็นไหมโนรีทำกี่อย่างลูก ทำสองอย่างก็คือโนรีเรียนเก่งแหละอย่างที่หนึ่งโนรีชอบแกล้งเพื่อนเป็นอย่างที่สองนั่นเองนะครับอ่ะไปดูประโยคที่สองไปประโยคแบบขัดแย้งนะครับ โรงเรียนวัดด่านช้าง ครูดุ แต่ทำด้วยความหวังดีใช่ไหมโรงเรียนวัดด่านช้างเนี่ยครูดุแต่ทำด้วยความหวังดีเป็นไงครับ ทำกี่อย่างลูก ทำกี่อย่างสองอย่างใช่ไหมครูดุกับดุด้วยความหวังดีนี่ไงทำสองอย่างนะอย่างเงี้ยใจความมันขัดแย้งกันใช่ไหมโนรีเรียนเก่งอันเนี้ยอย่างที่หนึ่งแหละโอ้แต่ชอบแกล้งเพื่อนเห็นไหมใจความมันไม่ไปทิศทางเดียวกันเนาะมันขัดกัน โรงเรียนวัดด่านช้างครูดุแต่ทำด้วยความหวังดีนะก็คือดุ แต่มีความหวังดีแฝงอยู่นะครับอ่ะไปดูตัวอย่างต่อไปเลย ประโยครวมแบบให้เลือกอย่างหนึ่งนะให้เลือกอย่างหนึ่งหรือจะเรียกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับมีคำว่าหรือเป็นตัวเชื่อมนะครับมาดูตัวอย่างที่หนึ่งทิพย์สุดาจะกินข้าวหรือทำการบ้าน ถ้าทิพย์สุดากินข้าว ทำการบ้านไหม ไม่ได้ทำแต่ถ้าเกิดทิพย์สุดาทำการบ้านได้กินข้าวไหมครับ ก็ไม่ได้กินเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนะครับแต่มันก็มีสองอย่างให้เลือกเราจึงเรียกประโยคชนิดนี้ว่าประโยครวมนะครับ อ่ะโอเคมีหรือเป็นตัวเชื่อม ต่อไปเธออยากไปเชียงใหม่หรือไปภูเก็ตเห็นไหมเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับเชื่อมด้วยคำว่าหรือเพราะฉะนั้นถ้าไปภูเก็ตเชียงใหม่ได้ไปไหม อดแต่ถ้าเกิดไปเชียงใหม่ก็อดไปภูเก็ตเช่นเดียวกันเห็นไหมก็มีการกระทำสองอย่างนะ มีสองอย่าง สองอย่างนะ ทำสองอย่างแต่เลือกได้แค่เพียงอย่างเดียวนะแต่ประโยคที่ก่อนหน้านี้ทั้งคล้อยตามและขัดแย้งอันนั้นไม่ต้องเลือกนะทำทั้งคู่ได้เลยแต่อันนี้ต้องเลือกนะต้องเลือกโอเคไหมครับ ถ้าโอเคแล้วประโยครวมมีแค่นี้เองง่ายไหมเด็กๆต่อไปครับไปดูประโยคซ้อนกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ประโยคซ้อนบอกว่าวิธีสังเกตก็คือจะมีคำเชื่อมประโยคนะลูกนะคำเชื่อมประโยคนะครับดังนี้1ผู้ ที่ซึ่งอันจน เมื่อเพื่อเพราะว่าตั้งแต่ ถ้ามันไปปรากฏในประโยคเราก็จะคิดทันทีและตอบได้ทันทีว่าประโยคนี้คือประโยคซ้อนนะครับแล้วมีบางคนต้องสงสัยแน่ๆเลยเอ๊ะคุณครูดอกจันคำนี้ทำไม คุณครูดอกจันคำนี้ทำไมเนี่ยเห็นไหม ที่ดอกจันก็เพราะว่า เป็นคำที่นักเรียนต้องจำให้แม่นๆกว่าคำอื่นๆเพราะอะไร เพราะข้อสอบ O-NET ชอบออกมากๆเลยนะครับเพราะข้อสอบ O-NET ชอบออกมากๆเลยสองคำนี้นะต้องจำให้แม่นๆเลยคำว่าที่ และก็คำว่าเพราะนั่นเองนะครับ นะจำให้แม่นอ่ะไปดูตัวอย่างหน่อยซิว่ามันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงคนที่ยืนอยู่ข้างหลังห้องโทษทีอยู่หลังห้องเป็นเพื่อนของฉันมีคำว่าอะไรมาเป็นตัวเชื่อม ที่ถูกไหม ที่นะครับแต่ ถ้าเมื่อวานใครชมคลิปเรื่องประโยคสามัญไปแล้วเราจะพบว่าที่ เอาตรงไหนดีตรงไหนดีที่ตรงนี้กันที่ บวก อะไรนะสถานที่ใช่ไหมสถานที่เท่ากับ ประโยค สามัญ แล้วอันนี้ล่ะ ที่มาปรากฏในประโยคซ้อนแล้วจะดูยังไงว่าที่อันไหนเป็นประโยคซ้อนแล้วที่อันไหนไม่ใช่ประโยคซ้อน นั่นน่ะสินั่นน่ะสิใช่ไหมวิธีการไม่ยากเลยครับนักเรียนถ้ากรณีนักเรียนเจอที่มันรวมกันที่มันอยู่รวมๆกันแล้วนักเรียนแยกไม่ออกนะที่ในประโยคซ้อนคุณครูเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง ที่ในประโยคซ้อนนะจะต้องเป็นแบบนี้ครับลูก เอาสีอะไรดี คุณครูใช้สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วกันที่ในประโยคซ้อนนะครับที่ตรงนี้ต้องบวกด้วย กริยา นะต้องบวกด้วยกริยาหรือ การ กระทำเท่านั้น นะครับกริยาหรือการกระทำเท่านั้นเช่น ตรงนี้ใช่ไหมครับคนที่ยืนใช่ไหมยืนเป็น กริยาถูกไหมครับ มีคำว่าที่คำเดียวนะที่อาจจะเกิดความสับสนได้เล็กน้อยแต่ถ้าเกิดคำอื่นสับสนไหมผู้ซึ่งอันจน เมื่อเพื่อเพราะว่าตั้งแต่ไม่สับสนเนาะอันนี้เห็นเมื่อไหร่ตอบได้ทันทีว่าเป็นประโยค ซ้อนใช่ไหมครับคุณครูข้ามแล้วขออภัย เป็นประโยคซ้อนนะถ้าเป็นคำว่าผู้ซึ่งอันจนเมื่อเพื่อเพราะว่าตั้งแต่เนี่ยเห็นเมื่อไหร่ตอบทันทีว่าเป็นประโยคซ้อนทันทีนะครับ โอเค ไปดูข้อที่2นะครับครูผู้หน้าตาดีกำลังสอนวิชาภาษาไทยครูผู้หน้าตาดีคนนั้นชื่ออะไรเนาะสอนภาษาไทย ต้องเป็นครูนิติภูมิแน่ๆเลยใช่ปะ นะคุณครูรู้ว่านักเรียนต้องตอบว่าใช่ ผู้เห็นไหมมีคำว่าผู้ปรากฏอยู่ใช่ไหมครับเราก็ตอบทันทีว่าประโยคซ้อน ต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ คำเชื่อมยังเหมือนเดิมแต่ครูเปลี่ยนรูปประโยคแล้ว ปากกาซึ่งซื้อมาเมื่อวานนี้หายไปแล้วมีคำว่าอะไรลูก ซึ่งใช่ไหม ซึ่งเห็นโผล่มาเมื่อไหร่ก็เป็นประโยคซ้อนทันที เขาขับรถชนร้านก๋วยเตี๋ยวจนเห็นไหมมีจนเป็นตัวเชื่อมใช่ไหมคนขายเสียชีวิตเห็นไหมมีคำว่าจนเป็นตัวเชื่อมเห็นไหมครับ แค่นี้เองประโยคซ้อนนะครับ ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมคุณครูจะให้นักเรียนใส่ใจคำว่าที่นะครับนิดหนึ่งกับคำว่าเพราะเนาะเพราะนะแต่ที่ในประโยคซ้อนจะต้องบวกด้วย ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบวกด้วยกริยาหรือ การกระทำเท่านั้นตกการไปนิดหนึ่งการกระทำนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งไหมอีกสักนิดเนาะ ไปดูเลย ไปดูครับตัวอย่างเขาสอบได้ที่หนึ่งเพราะ มีตัวเชื่อมนะตั้งใจเรียนเห็นไหมมีคำว่าเพราะนะดอกจันไว้แล้วนะจำได้หรือยัง ต่อไป คุณครูพูดว่านี่ว่าต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนเนี่ยเห็นไหมมีคำว่าอยู่เป็นตัวเชื่อมเห็นไหมมีคำว่าเป็นประโยค ซ้อนไปเลย จบแล้วครับเด็กๆเป็นไงบ้างเอ่ยเข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจแล้วเราลองไปดูแบบฝึกหัดกันสิว่าทำได้ไหมเอ่ยไปเลย แบบฝึกหัดอยู่ที่ไหน มาแล้วนะครับใบงานที่6นะครับใบงานที่6นะ เรื่องชนิดของประโยคใช่ไหมครับที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้เนาะ มาดูกันครับ เห็นไหมก่อนที่จะทำใบงานคุณครูนิติภูมิก็มีเขาเรียกว่าสรุปเล็กๆน้อยๆไว้ให้นักเรียนเตือนสติก่อนทำงานใช่ไหมครับประโยคสามัญนะอันนี้นิดหนึ่งก่อนที่เราจะทำงานเราขอทบทวนคำชี้แจงกันสักนิดหนึ่งนะครับคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนระบุชนิดของประโยคที่กำหนดให้ถูกต้องข้อละ1คะแนนนะครับ คุณครูก็ทบทวนประโยคทั้ง3ชนิดให้ก่อนเลย1ประโยคสามัญประโยคสามัญคือมีกริยาตำแหน่งเดียวหรือมีคำว่าที่บวกสถานที่นะครับ2ประโยครวมนะครับมีคำว่าแล้วและแต่หรือเชื่อม เป็นตัวเชื่อมประโยคซ้อนผู้ที่ซึ่งอันจนเมื่อเพื่อเพราะว่าตั้งแต่เป็นตัวเชื่อม นะครับ ไปดูตัวอย่างกันสักหน่อย คุณแม่รักและห่วงใยลูกๆเสมอตอบประโยครวมเพราะอะไรนี่มีคำว่าและใช่ไหมครับนี่และ เห็นไหมคุณครูใบไว้ให้แล้วนะคำไหนที่คุณครูเน้นหนานักเรียนต้องดูนิดหนึ่งนะครับเพราะจะเป็นจุดใบให้นักเรียนเนาะต่อไป สุนัขรักเจ้านายของมัน ถ้านักเรียนสังเกตประโยคนี้คุณครูไม่ขีดอะไรไว้เลยไม่เน้นหนาด้วยนั่นหมายความว่าอะไรครับไม่มีตัวใบ้แล้วนักเรียนลองดูซิ แล้ว มีไหม มีไหมครับ ไม่มี ใช่ไหมแล้วไม่มีลบออกลบออกต่อไปครับ และมีไหมและในประโยคมีไหมครับ ไม่มีแต่มีไหมลูก ไม่มีหรือมีไหมครับไม่มีเลยเอาไปดูสิผู้มีไหมครับที่ซึ่งอันจนเมื่อเพื่อเพราะว่าตั้งแต่ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนตอบอะไรเลยครับ ตอบประโยคสามัญได้เลยนี่คือวิธีการดูนะครับนักเรียนดูตัวเชื่อมเหล่านี้เห็นไหมถ้ามันไม่มีตัวเชื่อมทั้งประโยครวมและประโยคซ้อนเราก็ตอบอะไรตอบประโยคอะไรเลยครับ ประโยคสามัญไปได้เลยเห็นไหมและที่สำคัญถ้าเกิดใครมีความละเอียดรอบคอบมากนิดหนึ่งนักเรียนก็จะรู้ว่าคำว่ารักเป็น กริยา หนึ่ง ตำแหน่งนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างเข้าใจไหมลูกถ้าเข้าใจแล้วลองทำตัวอย่างสักหน่อยไหม ไปดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งเอาข้อที่ไหนเอาข้อไหนดีลูกข้อ3เนาะข้อ3มาคุณครูทำข้อ3ให้ดูนะครับข้อ3มันไม่มีตัวใบ้ไงคุณครูจะลองดูซิว่านักเรียนจะเข้าใจไหมมันไม่มีตัวใบ้ นะ คุณครูกำลังฟ้อนรำอยู่ในห้องนาฏศิลป์อันดับแรกดูก่อนเลยแล้วมีไหม และ แต่หรือมีไหมครับถ้าไม่มีประโยครวมตัดทิ้งครับไม่ใช่รวมแน่ๆต่อไปไปดูประโยคซ้อนต่อสิ ผู้มีไหม ที่ ซึ่งอันจนเมื่อเพื่อเพราะว่าตั้งแต่มีไหมครับ ไม่มีก็ตัดทิ้งตัดทิ้งต่อประโยคสามัญได้เลยเห็นไหมเนี่ยประโยค สามัญ คิดมากไหมยากไหมลูกยากไหมครับไม่ยากไม่ยากแต่ถ้าเกิดใครแบบเข้าใจมากกว่าที่คุณครูอธิบายนักเรียนก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมได้เช่นเป็นประโยคสามัญเพราะอะไรหาสิเหตุผลมันคืออะไรเหตุผลมีอยู่2อย่างเนี่ย มีกริยาตำแหน่งเดียวกับที่บทสถานที่ข้อนี้มีไหมที่บทสถานที่คุณครูกำลังฟ้อนรำอยู่ในห้องนาฏศิลป์มีไหมที่มีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องเป็นกริยาตำแหน่งเดียวแน่ๆเลยอะไรเป็นกริยาเอ่ยอะไรเป็นกริยา กริยาคือการกระทำถูกไหมการกระทำเพียงอย่างเดียวใช่ไหมแล้วคุณครูคนนี้ทำอะไรอ่ะ คุณครูคนนี้กำลังทำอะไรลูกกำลังฟ้อนรำนี่ไงฟ้อนรำอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นกริยา เท่ากับกำลัง ฟ้อน รำอยู่เห็นไหมกริยาหนึ่งตำแหน่งแต่มันทำไมกันลูกมันติดกันใช่ไหมกำลังฟ้อนรำอยู่เนี่ยเห็นไหมมันเป็นคำทั้งหมด3คำแต่มันมาเรียงติดกันเราก็นับเป็นหนึ่งตำแหน่งได้นะครับ โอเคไหมครับอ่ะถ้ายังไม่โอเคเอาอีกสักข้อไหมลูก อีกสักข้อหนึ่งเนาะเพื่อความเข้าใจเนาะประโยคอะไรดีประโยคไหนดีเอาประโยคที่มีตัวใบ้เนาะมาดูข้อที่7ครับ ครูที่สอนป.6 ใจดีหมดทุกคนเลย จริงหรือเปล่า ดูซิคุณครูขีดคำว่าอะไรให้เนี่ย ที่มันอยู่ในประโยคอะไรนะ ประโยคผู้ที่เจอแล้วที่ประโยคอะไรครับ ตอบทันทีเลยว่า ประโยคสอนง่ายๆ ใช่ไหมลูกประโยคสอน ประโยค สอนเรียบร้อยแล้ว ยากไหมครับ ไม่ยากเนาะถ้าไม่ยาก นักเรียนชมคลิปนี้แล้วนักเรียนสามารถทำใบงานได้จนจบ ใบงานสุดท้ายคือใบงานที่ 9 เลยนักเรียนเนาะถ้ามีใครไม่เข้าใจก็อย่าลืมวิดีโอคอลมาหาครูนิติภูมินะครับ วันนี้สวัสดีครับ